คืบหน้าข่าวกับผมโยธนากรคุณประทีปข่าวจริงต้องที่นี่นะครับวันนี้วันพฤหัสที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับล่าสุดทาง dtac ได้มีการส่งข้อความไปหาลูกค้าแล้วที่ได้รับผลกระทบจากการลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ผ่านเนี่ยนะครับลองฟังดูว่าคุ้มหรือไม่คุ้มยังไงนะฮะหนึ่งทาง dtac บอกว่าเขาจะมอบแพ็กเกจเสริมให้โทรฟรีในเครือข่าย dtac แล้วก็ใช้เน็ตฟรีไม่อั้นเป็นระยะเวลา สาม เดือน อันนี้เป็นแพ็กเกจเสริมเท่านั้นไม่เกี่ยวกับที่ท่านใช้อยู่แล้วนะฮะถ้าท่านใช้อยู่แล้วท่านก็จ่ายปกติเขาไม่ได้เขาไม่ได้บอกว่าไม่ให้จ่ายนะครับก็จ่ายปกติแต่ได้แพ็กเกจเสริมขึ้นมาอันที่สองครับถ้าใครจะซื้อโทรศัพท์มือถือราคา ห้าพัน บาทขึ้นไปจะได้รับส่วนลดจำนวน สามพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับแต่ว่าท่านจะต้องรีบไปกดรับสิทธิ์นี้ภายในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้เท่านั้นลูกค้า dtac คิดเห็นยังไงครับเราเสียสิทธิ์คนละครึ่งไปแล้วได้แพ็กเกจเสริมนี้มา เอาไม่เอาครับ